สวัสดีค่ะ แอนนะคะ วันนี้แอนพามาชมที่ดินที่อยู่ในซอยรังสิตการ์เด้นนะคะ จะห่างจากถนนใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ถนนใหญ่คือถนนรังสิตนครนายกคลองแปดนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินผืนนี้จะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวานะคะ เราขายอยู่ที่ตารางวาละ แปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าหลักเขตเนาะ ด้านหลังจะเห็นเป็นมีเป็นบริษัทตรงนู้นข้างหลัง อันนั้นก็ซื้อที่ดินจากบริษัทเราไปนะคะ ตรงนี้ อ่าเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวา กว้าง ยี่สิบสามจุดห้าห้า เมตรนะคะ ลึกทั้งสองข้าง ยี่สิบจุดสามหนึ่ง และ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก เมตรนะคะ ด้านหลังกว้าง ยี่สิบสามจุดสี่หก เมตรค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีม่วงค่ะ สำหรับสร้างบ้านหรือว่าจะทำกิจการบริษัทนะคะ ตรงนี้ มีไฟพร้อมค่ะ น้ำไฟพร้อมเลย สถานที่ใกล้เคียงนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับสหการประมูลคลองแปดค่ะ ใกล้โลตัสคลองเจ็ดค่ะ แล้วก็ใกล้ทางด่วนคลองหกค่ะ หน้าหมู่บ้านนะคะ จะมีจุดเด่นก็คือเป็นเต็นท์รถมิสเตอร์แบร์นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวแอนจะพาไปชม พื้นที่ด้านข้างนะคะ อันนี้อ่าจะเป็น ถนนคอนกรีตสองเลนเลยค่ะ เป็นถนนภายในหมู่บ้านเนาะ อันนี้เราจะมีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เขากำลัง clearing แล้วก็กำลังสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว อันนี้เพื่อนบ้าน อันนี้จะเป็นด้านข้างของที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้นั่นด้านหลังก็จะเป็นบริษัท ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักแอนมาได้ค่ะ ที่ดินสวยๆแบบนี้ ราคานี้ ซื้อได้ทั้งสดทั้งผ่อนนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ทักมาคุยกับแอนได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ที่ดินคลองแปดรังสิตการ์เด้นค่ะ